เจริญพรท่าน สาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมทานจากวัดพุทธปัญญา เมืองโพโมนารัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา มาพบกับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม อีกวาระหนึ่ง รายการธรรมทาน จากวัดพุทธปัญญาวันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการธรรมวันนี้เราก็จะได้ เสนอเรื่องกัลยาณมิตร พระพุทธองค์ทรงตรัสสรรเสริญ กัลยาณมิตรเอาไว้ว่า จะเป็นที่มาหรือเป็นทาง แห่งการ บรรลุธรรม การเข้าถึงธรรม กัลยาณมิตรจะมีบทบาทอย่างมาก ต่อการเข้าถึงธรรม การที่จะเข้าสู่ความมีกัลยาณมิตรได้ เราก็จะต้องมีองค์ประกอบสำคัญ นั่นก็คือ จะต้องมี ปรโตโคสะ และโยนิโสมนสิการ จึงจะเป็นที่มาของกัลยาณมิตร ปรโตโคสะ ก็คือหมายความว่า ทั้งคน ทั้งสถานที่ ล้วนเรียกว่าเป็นมิตร เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรกับบุคคล เป็นมิตรกับอุบาสกบาสิกา เป็นมิตรกับพระสงฆ์นะ อันนี้ก็ขึ้นต้นก็แล้วว่าเป็นมิตรสิ่งทั้งหลายนะเป็นมิตร สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งหมดนะเป็นมิตร ทีนี้ต่อมา จึงจะต้องใช้ปรโตโฆสะ ก็คือรับข้อมูลมา ว่า ข้อมูลที่เราจะได้รับนั้น จะบ่งชี้ ไปสู่ทางที่ดีหรือไม่ หากข้อมูลที่เราได้รับ บ่งชี้ไปในทางที่ดี ก็เรียกว่าเป็นมิตรทั้งหมด เช่น สถานที่ดี ก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตร การศึกษาดีธรรมะดี เป็นกัลยาณมิตร สถานศึกษาดีเป็นกัลยาณมิตร ทีนี้เราก็อาจจะวางกรอบ เข้ามาสู่คน หรือบุคคลเช่นครูบาอาจารย์ ดี ก็เป็นกัลยาณมิตร แต่ข้อมูลดีๆก็เป็นกัลยาณมิตร กล่าวคือ <coughs> เมื่อได้รับข้อมูลมาแล้ว <coughs> ก็ต้องนำมาเป็นโยนิโสมนสิการ คือนำมาพิจารณา ใคร่ครวญดู ว่าเรื่องราวต่างๆนั้นเป็นอย่างไร และเรามีเพื่อนรักเพื่อนสนิท เพื่อนรักเพื่อนสนิทนั้น จะนำชีวิตเราไปทางทิศใด สิ่งเหล่านี้ก็ต้องมาจบ ที่โยนิโสมนสิการ ก็คือการพิจารณาเสียให้รอบคอบ ก่อนที่จะเลือกคบใคร คนใดคนหนึ่ง นี่พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเรื่องมิตรเอาไว้เหมือนกัน โดย <coughs> ทรงตรัสเอาไว้ว่า มิตรก็คือคนที่อยู่เบื้องซ้าย แต่ถ้าพูดถึงเป็นทิศก็ทิศเบื้องซ้ายก็คือมิตร ทีนี้ทำอย่างไรกับมิตร ลักษณะ ที่ว่ามันจะเป็นมิตรกันได้ <laughs> พระพุทธเจ้าก็ชี้ว่าต้องเป็นผู้ให้ คือการจะไปเป็นมิตรต้องเป็นผู้ให้ นั่นหมายความว่าต่างฝ่าย ต่างเป็นผู้ให้ คบกันเพื่อให้ ไม่คบกันเพื่อเอา ถ้าคบกันเพื่อให้ ก็จะเป็นประโยชน์แก่กันและกันปลอดภัย แต่ถ้าคบกันเพื่อเอาเมื่อไหร่ ไม่นานต่างฝ่ายก็ต่างแยกจากกัน อันทะทังมิตตานิคันตติ ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ ไม่ว่าจะให้ทรัพย์สินเงินทองให้เกียรติ ให้การยกย่องให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ให้การแนะนำ ให้การชี้นำให้การเป็นมิตรภาพ ในยามทุกข์ยาก อันนี้ก็รวมเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่าด้วยการให้ปัน การแบ่งปัน ต่อไปเจรจาด้วยถ้อยคำไพเราะ การพูดกับมิตรสหาย ก็ไม่ควรจะพูดส่อเสียดพูดคำหยาบ หรือพูดเพ้อเจ้อหรือด่าใส่กัน แต่อันนั้นก็เรียกว่าไม่ชื่อว่าเป็นมิตรต่อกัน แต่จะต้องพูดจาด้วยคำไพเราะ นี่คือพูดกับมิตร ด้วยประพฤติประโยชน์ แต่เราเรียกกันว่าจะต้องมีประโยชน์ที่เท่าเทียม คือไม่มีใครถูกเอาเปรียบนะ พอพูดถึงคำว่าประโยชน์ คือเป็นประโยชน์เท่าเทียม ไม่ถูกใครคนใดคนหนึ่ง เป็นผู้ที่ เอาประโยชน์จากใครฝ่ายเดียว ถ้าอย่างนั้นการคบค้าสมาคม ก็จะเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าว่ามีการคบที่เรียกว่า mutual understanding ก็คือคนมีผลมีความเข้าใจร่วมกัน mutual interest มีผลประโยชน์ร่วมกันในความเป็นมิตร ประโยชน์ก็มีหลายอย่าง ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ <coughs> ก็คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นทั้งปัจจุบัน ประโยชน์ที่จะมีในอนาคต สัมปรายิกถประโยชน์ แล้วก็ประโยชน์คือพระนิพพาน ปรมัตถประโยชน์ เนี่ยประโยชน์ไปไกลถึงขั้นนั้น ฉะนั้นที่พระพุทธเจ้า ใครมาพบพระพุทธเจ้า ก็ได้ปรมัตถประโยชน์ คือคบกันต้องได้ประโยชน์ อย่างน้อยก็ได้ความสบายใจ จึงจะต้องมีการให้ทั้งเงินทอง ให้ทั้งสิ่งของ ของอยู่ของกินปัจจัยสี่ สุดท้ายก็ต้องให้ธรรมะ เมื่อเขาหาทางออกกับชีวิตไม่ได้ แล้วก็ให้ความดับทุกข์ ให้อภัย นี่เรียกว่าการให้ ที่มิตรจะให้ต่อกัน โดยเฉพาะการให้อภัย นะมิตรสหายก็จะต้อง ให้อภัยกันอยู่สม่ำเสมอ โดยไม่ได้ หยุดการให้อภัย เพราะว่าการอภัยคือสายใย ที่จะต่อความรักได้ต่อไป อ่านี่เรียกว่าการ บำเพ็ญประโยชน์ต่อกัน ไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยความเป็นผู้มีตนเสมอ คือไม่ทำตัวให้สูงหรือให้ต่ำแต่ก็ไม่แกล้งกล่าววาจาให้คลาดเคลื่อน คือไม่โกหกไม่ใส่ร้ายป้ายสี กับมิตรกับเพื่อน ที่เขาได้ทุ่มเท เขาได้ให้ได้เสียสละ เรียกว่าไม่หักหลังใคร ไม่เจรจาใส่ร้ายใคร ไม่โกหกใคร แต่เพราะโดยเพราะอย่างคำโกหก ที่ปั้นน้ำขึ้นมาใส่ร้ายมิตร อย่างนั้นว่ามิตรไม่ควรทำขึ้นชื่อว่ามิตรไม่ควรจะปฏิบัติเช่นนั้น ทีนี้นอกจากนี้ ยังมีข้อปฏิบัติอีก รักษามิตรผู้ประมาทแล้ว ถ้าเรามี เพื่อนฝูงประมาทไปดื่มเหล้า ติดยาก็ต้องรักษาให้กลับมาดี รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว ฉะนั้นมิตรสหายชอบเล่นหวยชอบเล่นลอตเตอรี่ชอบกินเหล้า สามชอบก็บอบช้ำเนี่ย ก็ทำยังไงจะให้เพื่อน หันหลังกลับมาสู่ความเป็นปกติ เมื่อมีภัยเอาเป็นที่พึ่งพำนักได้ เวลาจะต้องมีวิกฤตจะต้องต่อสู้ หรือว่าพบความสูญเสียมิตรไม่ทิ้งกัน ไม่ทิ้งในยามวิบัติ นับถือตลอดถึงวงศาคณาญาติ เรานับถือใครก็ต้อง นับถือพี่น้องเขาด้วย อันนี้ก็คือเรื่องของกัลยาณมิตร นอกจากนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็เป็นกัลยาณมิตรของพุทธบริษัท ที่เรียกว่า นำเอามาพิจารณาแล้วก็รับปฏิบัติ ในพระพุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณ โดยเพราะในพระพุทธคุณ อันเปี่ยมไปด้วยความเมตตาความบริสุทธิ์และปัญญา เมื่อนำมาโยนิโสมนสิการบ่อยๆก็จะทำให้ เกิดความสุขสงบเย็นได้รับประโยชน์นั่นเอง ฉะนั้นการมีกัลยาณมิตร ทำให้พบกับการศึกษาที่ดี พบธรรมะที่ดี พบวิถีชีวิตที่ดี พบการดำรงชีวิตที่ดี แล้วก็พบทางสว่าง แห่งธรรมอันนำไปสู่ความดับทุกข์สิ่งเหล่านี้สำเร็จได้ด้วยกัลยาณมิตรทั้งปวง พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่ากัลยาณมิตรคือแสงเงินแสงทอง แห่งการตรัสรู้ แสงนำแห่งการตรัสรู้ นั่นคือตอนเช้า ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะโผล่ขึ้นมา มีแสงนำมาก่อน นั่นแหละสำคัญ นั้นการที่จะตรัสรู้ก็ต้องพบกับกัลยาณมิตร ดังพระพุทธสาวกได้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า ก็เป็นกัลยาณมิตรทำให้ พ้นจากทุกข์ทั้งปวง นั่นคือเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ได้มรรคผลต่างๆกันตามสมควรแก่สติกำลัง หรืออย่างน้อยเราพบกัลยาณมิตรและเป็นคนดีไปด้วย มันก็จะเป็นมงคลของชีวิต อันวันนี้เราก็จะทำสมาธิกันแค่นี้ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาท เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังบริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง ก่อนจะได้ทักทาย ก็ขอประกาศสำหรับพี่น้อง ชาววัดพุทธปัญญา ที่อยู่ใกล้ พอจะมาทำกิจกรรมร่วมกัน ตามที่เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว เราได้ร่วมกันทำบุญ อุทิศแด่คุณโยมกาญจนาครอบทอง หรือพี่จวบน้องจวบ ของพี่น้องทุกๆคน ชาววัดพุทธปัญญา ทางญาติก็ได้ประสานงาน ที่จะทำฌาปนกิจหรือเผา ตอนนี้ก็มีการประสานงานมีผลออกมาแล้ว นั่นคือกำหนดเป็นวันที่สองสิงหาคม เวลาบ่ายสองโมง นะ เป็นวันที่สองสิงหาคม เวลาบ่ายสองโมงสถานที่ Hollywood Forever ท่านที่อยู่กันที่นี่นานๆก็คงจะไปถูก งั้นก็กระจายข่าวที่ทุกคนรอคอยว่า จะมีพิธีการ ฌาปนกิจเมื่อไหร่ กำหนดสองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่ก็คือ สุสาน Forever Hollywood Forever อ่าซึ่งถ้าใคร ได้ดูเฟซของวัดพุทธปัญญาก็ได้ขึ้น address ที่อยู่เอาไว้ จึงเรียนมาเพื่อทราบ ทุกๆคน เจริญพรโยมกัลยาว่องทิพย์คงคา โยมอุษาและ โยมอินทวงศ์ ตอนนี้อยู่ประเทศไหน โยมเดินทางท่องเที่ยว โยมทิติมาจากสวิตเซอร์แลนด์ โยมติ๋วจากหลังสวน โยมวาริณีจากพังงา คุณรัตตินันจากหลังสวน คุณโยมสุนิตจากหลังสวน โยมสุพนิกาฉายาลักษณ์รัฐแคลิฟอร์เนีย วัดไทยสังกาเลนสวิตเซอร์แลนด์ โยมไพจิตรบุญร่วม พระสาธิตธีรปัญโย โยมประพันธ์วงศ์พาณิชย์ โยมกัลยาว่องทิพย์คงคา ร่วมภาวนา โยมนอมาเลียง ก็สวัสดีกันทุกทุกคน ก็ประกาศอีกครั้งหนึ่ง ท่านที่ มีความรู้จักสนิทสนมทำกิจกรรมกับคุณโยมจวบครอบทองมาก่อน คม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาบ่ายสองโมง สองสิงหาคมเนาะ ก็พบกันที่ Hollywood Forever บ่ายสองโมงเจริญพร วันนี้คงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ ในคราวหน้า ขอทุกคนยงอยู่เย็นเป็นสุข อยู่สุขเย็นใจสืบไป เถิด
พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่งเป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม ธัมโม จะวินาโส ธัมโม ภเว รักขติ ธัมมจาริง อำนาจใดๆก็ตามย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เราต่างเกิดมาใช้กรรม จงอยู่ในศีลในธรรม คิดทำแต่กรรมที่ดี อาธัมโม จะวินาโส ธัมโมภเว รักข ติ ธัมมจาริง ธรรมส่องสว่างสู่ทางสุขสี คำจุนโลกนี้นิรันดร์ อาธัมโม จะวินาโส ธัมโมหเว รักติ ธัมมจาริง